สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวฟลอริดาหลงในท่อระบายน้ำ3สัปดาห์รอดได้เพราะน้ำขิงตำรวจเผยปมสงสัยนักดับเพลิงของเดลเรบีชในฟลอริดาสหรัฐอเมริกาได้ดึงตัวของลินซี่เจนเคนเนดีวัย 43 ปีขึ้นมาจากท่อระบายน้ำที่อยู่ภายใต้ทางเท้าได้สำเร็จหลังจากเมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก่อนจะเริ่มเกิดความสงสัยว่าเธอสามารถเอาชีวิตรอดได้นานกว่า3สัปดาห์ใต้พื้นดินได้อย่างไรด้านเคนเนดีได้ไขข้อสงสัยดังกล่าวว่าเธอนั้นได้พบขวดของ ginger ale หรือเครื่องดื่มน้ำขิงอัดลมโดยจะเป็นเครื่องดื่มที่มีลักษณะคล้ายกับ root beer ซึ่งมีรสชาติซับซ่าและเผ็ดร้อนแบบเบาๆในตัวซึ่งขิงมีคุณสมบัติสารพัดเช่นช่วยขับลมช่วยย่อยทำให้ร่างกายอบอุ่นหลับสบายซึ่งหลังจากที่เธอพบขวดน้ำขิงดังกล่าวเธอก็เก็บเอาไว้ดื่มตลอดการตามหาทางออกท่อของเธอก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเคนเนดีได้หายตัวออกไปตั้งแต่เมื่อวันที่3มีนาคมที่ผ่านมาในปาล์มบีชคันทรีซึ่งอยู่ห่างออกไป48กิโลเมตรจากสถานที่ที่พบตัวเธอซึ่งในวันนั้นแฟนหนุ่มของเธอกล่าวว่าเธอได้ลงไปว่ายน้ำในคลองใกล้บ้านของแฟนหนุ่มก่อนจะหายตัวไปโดยเคนเนดีได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอนั้นเจอทางเข้าของอุโมงค์ในส่วนตื้นของคลองจากนั้นเธอก็เริ่มสงสัยว่าอุโมงค์นี้จะนำทางเธอไปที่ไหนเธอจึงเดินเข้าไปเรื่อยๆจากนั้นอุโมงค์แห่งนี้ก็พาเธอไปเจอกับอุโมงค์แห่งอื่นอีกกว่าเธอจะรู้ตัวเธอก็หลงทางแล้วซึ่งเธอได้อ้างว่าเธอติดอยู่ในท่อระบายน้ำเป็นเวลาประมาณ3สัปดาห์แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงสืบสวนเรื่องราวของเคนเนดีเพราะว่าท่อระบายน้ำที่เธอเจอนั้นไม่เชื่อมต่อกับระบบระบายน้ำของเมืองซึ่งตอนที่นำตัวของเธอออกมาจากท่อระบายน้ำเคนเนดีไม่สามารถลุกขึ้นยืนเองได้เธออยู่ในสภาพที่เปลือยเปล่าและเนื้อตัวเลอะเทอะมอมแมมเธอโชคดีผมไม่รู้ว่าเธออยู่ในนั้นมานานแค่ไหนแค่คิดว่าอาจจะมีบางอย่างอยู่ในท่อด้วยแล้วมันก็น่าขนลุกเดนนี่มอเชลล่าโฆษกจากหน่วยดับเพลิงกู้ภัยจากเดลเรบีชกล่าวมันสกปรกอันตรายมีงูหนูสิ่งสกปรกใบไม้หรืออะไรก็ตามที่อยู่ข้างใต้ถนนในท่อระบายน้ำนั่นมันมีกลิ่นเหม็นมากมอเชลล่ากล่าวต่อว่านี่คือเหตุการณ์ที่กู้ภัยแปลกประหลาดใจอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่ของเราต้องเผชิญอย่างไรก็ตามเคนเนดีถูกนำตัวไปที่ศูนย์การแพทย์เดลเรเพื่อรับการรักษาอาการบาดเจ็บและเพื่อประเมินสุขภาพจิตของเธอตั้งแต่เธอได้รับความช่วยเหลือแต่หลังจากที่ช่วยเหลือชีวิตเคนเนดีได้สำเร็จทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มสงสัยข้อสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับเธอเพราะเธอนั้นได้ให้สัมภาษณ์ได้คล่องเกินกว่าคนทั่วไปที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาและเจ้าหน้าที่ก็ยังกล่าวอีกว่าเรื่องราวของเธอนั้นมีความไม่ชอบมาพากลและคิดว่านี่อาจจะเกิดขึ้นจากความตั้งใจของเธอเพราะที่ผ่านมานั้นเคนเนดีมีประวัติเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตและการใช้ยาในทางที่ผิดซึ่งแม่ของเธอยังเป็นคนที่ช่วยยืนยันเรื่องดังกล่าวอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ